กัดแล้วนะ ได้อยู่ กัด โอ้โหวัดลอยมาเลยครับนะอยู่ก็ไม่รู้ อยู่ครับผมโอ้โหแอบกัดจนป๊อกครับผม วัดลอยไปเลยแต้มแรกครับผม เอา กัดแล้วครับ ปัดติดเลยครับนะ มาอีกแล้วช่อนป๊อกครับผม ได้แต่ไซส์ป๊อกครับวันนี้นะ แต้มที่2ครับผม เก็บไว้ก่อนครับ กัดแล้วนะ อุ้ยหลุดโอ้โหไซส์สวยด้วย โอ้โห เสียดายมากครับไซส์ใหญ่ด้วยครับหลุดไปแล้ว ทำแล้วนะ เดี๋ยวมาตกกระพงสัก 4-5 ตัวนะครับให้พี่เขาก่อน
หลุด ไม่หลุดเว้ย หลุดแล้ว
กัดนิ่มๆ ได้อยู่ ไซส์โลเกือบโล ไซส์เกือบโล เต็มปากเลยตัวนี้ นะ ตามอยู่ตรงนี้กัดแต่ตรงนี้ตัวนี้น่าจะใหญ่หน่อยวิ่งออกดีแล้ว ระวังพันสายนะยกก่อนนะ
แทงหลังมาเลย รูด
ใหญ่ไหมทำไมวิ่งดีจังมึงเฮ้ยใช้ได้อยู่ ได้ได้ไซส์เกือบโล ใหญ่กว่าพวกหน่อย
เขียนลงเม็ดเฉยเลย
อย่าบีบใจเย็น บดก่อน พอไหม
เกี่ยวอะไร
ครับผม ก็เอาแค่นี้นะ เดี๋ยวไปตกปลาช่อนกันต่อครับ ครับผมก็ แค่นี้ครับนะวันนี้ เที่ยงครับ มัวแต่ไปตกปลากระพงครับก็เลยได้ตีปลาช่อนแป๊บเดียวครับผมก็ แต่ปลาช่อนน้อยมา2แต้มก็ปล่อยไปแล้วครับผมก็ ขอบคุณนะทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ ต้องขอโทษนะอีกครั้งครับที่ว่า2-3 อาทิตย์นี้ไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์หรือกดไลค์ให้นะครับผมไม่ว่างจริงๆครับนี่ครั้งแรกเลยครับเพิ่งได้ออกมาตกปลาครับผม ก็ขอบคุณนะทุกท่านครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม